นี่ครับผม ตัวแรกพี่น้อง ใส่พ่อใส่ได้อยู่พี่น้อง งามๆเลย สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้บ่าวโจ้ พาพี่พี่น้อง มาเลาะทงอีกคือเก่าพี่น้อง แต่วันนี้ พาพี่พี่น้องมาแก้มือพี่น้อง คือเก่าคือเก่าพี่น้อง นี่ พาพี่น้องมาใส่ตุ่มพี่น้อง แต่ เหยื่อเปลี่ยนไหมพี่น้อง หลังจากรอบที่แล้วบ่าวโจ้มาใส่เหยื่อปลาซับกับเอหมอหอยซับพี่น้อง แล้วก็บ่าวโจ้ได้เฮ็ดวิธีการซับแล้วก็วิธีการทุบหอย ใส่ตุ่มไปแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่าวโจ้บ่ได้เฮ็ด เอให้พี่น้องได้เบิ่งได้พี่น้องที่ใส่เหยื่อเนาะ อ่าคือบ่าวโจ้ซับไปแล้วมื้อนี้ คือ เปลี่ยนแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เป็นไอ้ หอยทุบกับไอ้ ใส่เดือนพี่น้อง มาซับๆใส่กัน นี่มาโยใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้ว พอดี ใส่สีหลังพอดีพี่น้องใส่สีอัน นี่ ลองสูตร หอยซับกับไอ้ ใส่เดือนซับซับผสมใส่กันพี่น้องเบิ่งสูตรนี้ว่า สิมาแก้แค้นสูตรนั้นได้ หรือบ่ได้พี่น้องหลังจาก หลังจากไอ้รอบนั้นมีแต่กระปูเขาพี่น้อง ก็เลยมาแก้แค้นพอดี ไอ้เป่งน้ำออกจากหน้าแล้วก็ น้ำเหลือพอ พอที่ใส่พี่น้อง อ่ะบ่ว่าอะไรพี่น้อง มันสิคำเพราะว่า หาโมงหกโมงมันก็คำแล้ว คำแล้วฤดูหนาวพี่น้อง อ่ากะพระเจ้าฝาก พี่ฝากน้องดูแลสุขภาพด้วยพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงอ่ะไปใส่กันเลยพี่น้อง พี่น้อง ไอ้มองนี้ไม้แรกพี่น้อง เป็นไม้ไอ้ ไอ้น้องซาห้างเพิ่นพี่น้อง เป็นน้องน้องซาเก่านั่นแหละมีหญ้าขึ้นทั้งกลางเนาะ เดี๋ยวเฮา มาใส่เบิ่งว่ามันสิมีตัวบ่มีพี่น้องเอาเบิ่งไม้แรกพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง ไอ้ใส่เดือนซับกับไอ้ หอยใส่ผสมกันพี่น้อง อ่ะ นี่คือง่าข้างในมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่พอประมาณพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง เสร็จไปอันนึงแล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเรา อีกอันนึงก็ เดี๋ยวมาโจ้สิ ทำไปฟังผลอีกอันนึงพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกอันนึงพี่น้อง นี่ตัวนี้คือเป็นหมายที่สองของเขานะ อีก คนละฟังกับที่เข้าใส่หลังแรกพี่น้อง ใส่เก้าพี่น้อง ใส่ไปเลย นี่พี่น้อง ใส่เข้าไปในง่าม ปานอยู่เลยพี่น้องไม้นี่ ไปใหญ่ไหมพี่น้อง เก็บแล้ว ล้างสองกันเรียบร้อยพี่น้องใส่ไปนี่ ไปล้างไม้ต่อเลยพี่น้องพี่น้อง อันนี้ มาใส่หลังใส่พี่น้องนี่ พอดีใส่สี่หลัง หลังนี่มันเสียพี่น้อง ง่ามันหักพี่น้องหักง่ามันหักออก นี่ ได้ได้ใส่สามหลัง เสียงลมนี่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ ลมมันแห้งพี่น้องมันนี่ ใส่ไอ้ตุ่มโตลมหนาวพี่น้อง นี่ คือเก่าละพี่น้องถอดง่ามออกมา พี่น้อง ลงไปเลย อ่ะ ครับผมเสร็จสิ้นใส่ ใส่สามหลังนะพี่น้องนะ อ่ะหมดไปยัง สามหลังกะ มารอลุ้นกันมื้อเช้าพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้อง พบกับบ่าวโจ้บางใสคือเก่าพี่น้อง หลังจากบ่าวโจ้ใส่ ตุ่มเย็น ไปมือนึงเลยพี่น้องหมู่บ้านบ่ได้มายามพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้อง มาเบิ่งตุ่มที่ใส่ไว้ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ลมเย็นไว้ๆจักหน่อยพี่น้องแต่อากาศก็ เย็นสดชื่นพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาไปลุ้นกันพี่น้องมันประมาณ ไปครับพี่น้องพี่น้อง อันแรกพี่น้อง อยู่ในป่าพี่เหรอพี่น้อง เป็นหนองสระ ห่างๆเก่าๆพี่น้อง อ่ะ ล้างแรกพี่น้อง ล้างแรกอยู่นี่ ล้างสองอยู่ฝั่งพูนพี่น้อง นี่ ล้างสองอยู่ฝั่งพูนอ่ะเอามาเบิ่งล้างแรกกันพี่น้อง หมานหมานหรือบ่หมานพี่น้องเอามาลุ้นกันเลยอ่ะ ล้างแรกพี่น้องอ่ะมาลุ้นกันพี่น้อง ยังไงล้างแรกพี่น้อง ล้างแรกล้างแรก งามแล้วก็พี่น้อง เอามีตัวพี่น้องมีตัว นี่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง อ๋อ พอแค่นี้อยู่พี่น้องพอแค่นี้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปนึงพี่น้องเดี๋ยวบอโจเขาเทใส่เอ ถุงห้องกันพี่น้องไปนึงพี่น้อง ตัวแรกพี่น้อง ใส่พ่อใส่ได้อยู่พี่น้อง งามๆเลย กับตุ่มอันแรกพี่น้อง นี่ตุ่มอันแรกพี่น้อง ไอ้ตัวนึง เดี๋ยวไปย้ำ อีกหลังนึงพี่น้องอยู่คนละฝากกับไอ้ตัวนี้พี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งอันที่สองกันพี่น้อง มีตัวพี่น้องมีตัว มีตัวพี่น้องข้างในนี่แหละ เห็นไหมเนาะ พี่น้อง นี่พี่น้อง มีตัวมีตัว มันอยู่มันอยู่พี่น้องอ่ะ จากตัวมาลุ้นกันพี่น้อง หนึ่งสองตัว กับปลาขี้เดือดพี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้อง นี่ สองตัวเมื่อกี้นี่อันหลังที่สองที่สองตัวพี่น้อง มันมันพี่น้อง งามๆเลยพี่น้องนี่ อ่ะ เดี๋ยวไปรุ่นไอ้หลังสุดท้ายพี่น้องอยู่ให้หน้าพี่น้อง ไปครับผม พี่น้องมาเบิ่งไอ้ หลังสุดท้ายพี่น้องอยู่พูดพี่น้องเดี๋ยวพระโจขออนุญาตเปลี่ยนไอ้ใส่ถุง ผ้าแยงเขียวเด้อพี่น้องเด้อ กี้นี่ ย่างมา เย็นมันหลุดลงพี่น้อง มันออกจากตะไคร่พี่น้อง ไอ้ ตัวนี้พี่น้องมันมันออกพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องนี่ มันหลุดลงไปอยู่ ไอ้ถุงแยงเขียวเลยพี่น้อง นี่ตัวนึงพี่น้อง แล้วพระโจหยัดมันไอ้ มันหลุดออกพี่น้องแล้วพระโจขออนุญาต เปลี่ยนถุงแยงแล้วกันนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวไปรุ่นไอ้หลังที่สามหลังไทยเลยพี่น้องว่าสิ หมันมาหมันพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง โอ้ไปพี่น้องผมมีหยังเลย ผมมีหยังเลยพี่น้อง อ่ะว่ากันพี่น้อง ได้สามตัวก็ถือว่าหมันเติบอยู่ อ่ะ มันมันละพี่น้องมันแตกเห็นบ่ โอ้ งามหักแตกไปละพี่น้อง โอ้ยแตกไปละพี่น้อง เนี่ย คือว่าล่ะพี่น้องใส่มาหลายปีแล้วพี่น้อง อ่ะว่ากันพี่น้อง อ่ะเอามาสรุป นี่พี่น้อง สามตัวใส่สวยๆพี่น้อง นี่ เดี๋ยวหมันเติบอยู่สามตัวพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ให้บ่าวโจ้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม